พี่น้องครับ นอนพักเอาแรงก่อนบัดนี้ เฮาสิออกจากป่ากันมื้อแลง เฮาต้องย่างหลายกิโล ประมาณ 4 โล 5 กิโลได้ แต่ยังบ่ทันได้ฮอดบ้านเด้พี่น้อง ขอพักเอาแรงก่อน เมื่อย ย่างลงมาเมื่อยแฮง เบิ่งย่างกลับสิย่างถืกบ่พี่น้อง นี่ก็มืดแล้วพี่น้อง เราได้เวลาเดินกลับกันแล้ว ดูฟังเสียงธรรมชาติ ได้ยินเสียงอะไรไหมพี่น้อง ดู ได้ยินไหมพี่น้อง เสียงธรรมชาติ ไม่รู้ตัวอะไรร้องพี่น้องเอ๋ย ได้เวลาเดินกลับกันแล้วพี่น้อง มืดแล้ว ตอนนี้เวลาเป็น 6 โมง 28 นาที เราก็ได้เวลาเดินออกจากป่าแล้วพี่น้อง